เดือนห้าหน้าหลวง ลมหลวงพัดช่อมะแว้ง เสียงขลุ่ยไครเหมือนควายถูกแทง หูตาข้าแดง เพราะเป็นไส้ติ่ง สวัสดีครับท่านผู้ชม ช่วงสงกรานต์วันหยุดยาว ร้านรวงต่างๆ ก็พากันปิดร้านไปสาดน้ำเล่นสงกรานต์กันทั่วหน้า ร้านค้าหน้าปากซอยก็ทยอยปิดกันหมด โชคดีที่ยังมีหมูสามชั้นติดตู้เย็นเอาไว้ พร้อมหน่อไม้ดอง สามชั้นผัดหน่อไม้ดองน่าจะเป็นเมนูของโปรดของหลายๆ คน เพราะทำง่าย แค่จับโยนใส่กระทะตั้งไฟ คลุกเคล้าไปมา เติมชูรสน้ำปลา หน้าตาก็จะออกมาน่ารับประทาน แต่ที่ขาดไม่ได้ในเมนูนี้ก็คือใบมะกรูดปิดท้าย แล้วเพิ่มไข่ดาวสักสองฟอง รับรองอิ่มจนจุก วันนี้วันที่ 15 แล้ว เสียงดนตรีข้างบ้านก็ยังคงสนุกสนานในวันรวมญาติ ฟังไปก็เพราะดีมีความสุข เด็กวัยรุ่นยุคนี้มีสมรรถภาพทางเพลงสูงมาก ทำเอาคนรุ่นเก่าอย่างเราๆ บางทีก็ไม่เข้าใจในเนื้อเพลง ว่าแล้วก็คิดถึงพี่เป้าสายัณห์สัญญาของเราขึ้นมาทันที เดือนห้าหน้าแล้ง ลมแรงพัดช่อมะม่วง อุตตะ เสียงเริ่มหายไปไม่มาไม่ใสเหมือนแต่ก่อนเก่า แสดงว่าสมรรถภาพทางเพลงของเราเสื่อมลงไปเยอะเหมือนกันนะเนี่ย โชคดีวันสงกรานต์ครับ สวัสดีทุกท่าน
Okay. Yeah.